สวัสดีค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคำภาษาสันสกฤต ซึ่งจะจัดอยู่ในคำต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยนั่นเอง ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องภาษาคำไทยแท้ไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูได้บอกแล้วว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนภาษาหลายภาษา เพราะว่าภาษาพวกนี้ทำไมลูกนะคะ มีความจำเป็นเพราะมีอิทธิพลนะคะ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ศาสนาหรือวัฒนธรรม ดังนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยทำไมลูกสะดวกต่อการสื่อสารนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราไปทำความรู้จักกับ ภาษาสันสกฤตกันเลยนะคะ นักเรียนดูในหนังสือหน้า หกสิบสี่ เป็นหลักด้วยก็ได้นะคะ หรือจะดูสไลด์ของครูก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเพลงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าคุณครูร้องไปเนี่ยนะคะ ก็จะเสียเวลา เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้ที่โรงเรียนกันดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ค่ะ ในนี้นะลูกก็จะเป็นแผนผังหรือ mind mapping ที่เป็นคำยืมจากภาษาสันสกฤตนะคะ คุณครูขออธิบายในภาษาสันสกฤตก่อนนะคะอ่ะ ภาษาสันสกฤตมักใช้พยัญชนะตัวสอศาลาใช่ไหมคะสอศาลาหรือสอบฤษีปรากฏอยู่ เช่นคำว่าศึกษาศาสนาตุด เห็นไหมคะ อัศจรรย์ คู่ขา แล้วคำว่าศึกล่ะคะ ศึกก็สะกดด้วยสอศาลาจำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วครูสอนเรื่องคำคำไทยแท้ไปใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าศึกเนี่ยเป็นข้อยกเว้นว่ามันคือคำไทยแท้ แม้ว่ามันจะใช้ตัวสอศาลา ศึก เสิก โศก เศร้า จำได้ไหมคะ เป็นข้อยกเว้นของคำไทยแท้ นอกจาก นั้นถ้าไม่ได้เป็นข้อยกเว้นของคำคำไทยแท้ก็เป็นคำอะไรหมดเลย สันสกฤตหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ สันสกฤตมักใช้สระอะไรบ้างคะ สระไอ สระเอา ลอลือ เช่นคำว่าไพรี วันเสาร์ ฤาษีไมตรี มฤตยู เห็นไหมคะอ่าต่อไปค่ะ สันสกฤตมักใช้ตัวอะไรคะ ใช้ทอนางบุญโท เช่นคำว่ากีทา จุฑา ครุฑ ต่อไปค่ะ สันสกฤตมักใช้ลอหัน เช่นคำว่า สุวรรณ ศัพท์ สวรรค์ วัน ณ วัก เห็นไหมคะ เมื่อนักเรียนเห็นลอหันเมื่อไรนั่นคือคำ สันสกฤตนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำสันสกฤตมักมียอกลันหรือ สะกดด้วยตอยอ ทอยอ ทอทหารยอยักษ์ รอเรือยอยักษ์ นอหนูยอยักษ์ นอเนนยอยักษ์ หลักการจำคือตัวเธอที่รักนะ เช่น ตอนำยอ คือตัว เธอ คือทอยอ ที่ ทอยอ ทอทหาร รัก รอนำยอ เห็นไหม นะ ก็คือนอหนูยอยักษ์ เห็นไหมคะ เช่นคำว่าวิทยา หนูดูลูก วิทยามันมีตัวอะไรติดกัน ทอทหารกับยอยักษ์ เห็นไหมคะ อัธยาศัย ทอทหารกับยอยักษ์เห็นไหมคะ มนุษย์ยอยักษ์อลัน นิตยาตอเต่ายอยักษ์เห็นไหมคะ ต่อไปถ้ามีพยัญชนะสอเสือจะต้องจะต้องนำหน้าดอเด็ก ถอถุงและตอเต่าดูสิคะสอเสือนำหน้าดอเด็กนะคะเช่นคำว่าเสืออ่ะบทให้จำคือ เสือดูถูกเต่า เห็นไหมคะอ่าเช่นคำว่าสตรีเสือนำหน้าตอเต่า เสือนำหน้าดอเด็กพิสดาร เสือนำหน้าถอถุงสถาน เห็นไหมคะมักเป็นคำควบกล้ำถ้าหนูเห็นคำควบกล้ำให้เดาไว้ก่อนว่ามันคือคำภาษาสันสกฤตนั่นเองต่อไปค่ะตัวสะกดสองตัวเป็นตัวรออ่ะไม่ใช่ตัวสะกดสองตัวตัวหลังจะเป็นตัวรอเห็นไหมคะมันก็คือคำควบกล้ำข้างนอกนั่นเองนะคะจากมีรอเรือบัตรรอเรือเกษตรมีรอเรือต่อไปค่ะมักเจอพยัญชนะตัวชอช้างยอหญิงอยู่ติดกันนะคะเช่นคำว่าอาชญาเห็นไหมคะหรือคำว่าปราชญ์นั่นเองนะคะใน แผนภาพความคิดนี่ก็คือคำยืมมาจากสันสกฤตนั่นเองยังไม่รวมบาลีนะอันนี้แค่สันสกฤตแต่ในหนังสือของเราเนี่ยมันเป็นการกล่าวถึงทั้งบาลีและสันสกฤตนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวคุณครูดูซิว่ามันแตกต่างกันอย่างไรโอเคเราไปสันสกฤตกันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะลักษณะหลักการสังเกตนะคะคำยืมจากสันสกฤตนะคะสันสกฤตจะมีพยัญชนะนะคะสามสิบห้าตัวเพิ่มจากบาลีสองตัวนั่นก็คือสอศาลาและสอบฤษีนะคะมักมีเหมือนเดิมเลยต่อไปมักเจอสระไอลอลึลอลือมักใช้ตัวทอนางโทลอหันและมักจะเป็นคำควบกล้ำนั่นเองใช่ไหมคะไอ้คำพวกนี้ที่คุณครูให้นักเรียนจำไว้นะตัวรักเธอนะจำได้ไหมเอ่ยอ่าต่อไปค่ะหลักการสังเกตอีก mind mapping เมื่อกี้ก็คือสอนำดอเด็กนำถอถุงนำตอเต่ามักมีตัวสะกดสองตัวตัวหลังเป็นรอเรือเช่นคำว่าจักรจำได้ไหมพยัญชนะจะมีชอยอเช่นคำว่าอาชญาจำได้ไหมมีตัวสะกดและตัวตามที่ไม่แน่นอนนิยมใช้คำว่าเคราะห์โอเคเนาะดูสิคะอันนี้คือหลักการสังเกตนะคะ นี่มักจะมี ตัวตอนำยอ ทอนำยอ ตัวเธอที่รักนะจำได้ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ มักมีตัวรอรึสระไอสระเอา มักมีทอนำโทและรอหัน เห็นไหมคะ มักเป็นคำควบกล้ำ ควบกล้ำ พยัญชนะสอนำหน้าดอเด็กถอ ถุงตอเต่าเห็นไหมคะสอนำหน้าถอถุง สอนำหน้าตอเต่า เห็นไหมคะสอนำหน้าดอเด็ก สอนำหน้าดอเด็ก เห็นไหมคะ ตัวอย่าง มักจะมีตัวหลังเป็นตัวรอเรือ เห็นไหมคะ ตัวสะกดสองตัวแต่ตัวหลังเป็นรอเรือ เห็นไหมคะ มักมีพยัญชนะตัวชอช้างยอหญิง เห็นไหมคะ ชอช้างยอหญิง มักมีตัวสะกดตัวตามที่ไม่แน่นอนนะคะ เช่นคำพวกนี้เห็นไหมคะ ไปอย่างไรเลยเนาะ เราเรียนไปแล้ว และอันสุดท้ายคือนิยมใช้คำว่าเคราะห์ ถ้าหนูเห็นสังเคราะห์อนุเคราะห์เมื่อไหร่ให้นักเรียนคิดไว้เลยว่ามันคือคำสันสกฤตนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะในเรื่องของการยืมภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยในเรื่องภาษาสันสกฤตนะคะ สิ่งที่คุณครูให้นักเรียนทำเป็นการบ้านวันนี้ ให้นักเรียนกลับย้อนไปดูคลิป เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นแผนผังเห็นไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแผนผังลงในสมุดนะคะ เกี่ยวกับภาษาสันสกฤตนั่นเอง มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ อย่าลืมสิ่งที่ครูให้ลอก ไม่ใช่ว่าคุณครูสั่ง แต่คุณครูให้ลอก เพราะคุณครูอยากให้นักเรียนจำได้ โอเคนะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรให้สอบถามคุณครูใต้คอมเมนต์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ก็คือเขียนใส่ในลงในสมุดนะคะ สามารถตกแต่งด้วยระบายสีให้เรียบร้อยให้สวยงามได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ อยากเขียนอย่างเดียว อันนี้ครูไม่ว่า เพราะว่ามันเขียนค่อนข้างเยอะเนาะ ใครสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้น แต่จะต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ